นี่ใส่ไปเลยค่ะ มะเขือเทศแล้วก็นี้เป็นแคนตาลูปหวานค่ะ ใส่ลงไปนี่มั่วแต่มันอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ คลิปนี้จะชวนมาทำยำกระท้อนกันนะคะ ให้ชื่อว่ายำมั่วแล้วกันเนาะ มั่วแบบว่าต้านอนุมูลอิสระมั่วแล้วหายโรคด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีเคล็ดลับในการยำอยู่ว่ายำยังไงที่จะไม่ทำให้เซลล์ของเราอักเสบ ไปชมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องเอากระท้อนเนี่ยไปปอกเปลือกก่อนนะ ปอกเปลือกออกเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆ นี้คือกระท้อนที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนผสมตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นฤดูเงาะของจันทบุรีเนี่ยก็จะใช้เงาะเนี่ยแทนความหวานนะ เพราะว่าเราจะไม่ ใส่น้ำตาลเนาะ ส่วนมันก็จะมีเครื่องเคียง เพื่อที่จะช่วยเพิ่มสารต้านแก่นะคะ อันนี้เป็นเมลอนที่เนมีอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ใช้เท่าที่มีเนาะ จริงๆยำกระท้อนเฉยๆมันก็อร่อยแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงแต่เนใช้เป็นมะม่วงมันไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวนะคะ เนื่องจากกระท้อนเนี่ยเขาต้องเปรี้ยวและฝาดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เมลอนที่รสชาติจะออกหวานๆ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ อันนี้คือฟักทองหอมแล้วก็กระเทียม แล้วก็จะใส่ขิงไปด้วย ข้อแนะนำก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสทานหอมกระเทียม แล้วก็ขิงให้ได้ในทุกวันนะ เพราะกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระทานได้ทุกวันดีมากเลยนะคะ วิธีการก็คือเอาอันนี้ใส่ไปเลยค่ะ แบบว่าง่ายๆมากเลยเนาะ แล้วก็ สำหรับบางคนเนี่ย ถ้าอยากที่จะให้สุขภาพดีระดับเซลล์ไม่ต้องปรุงเกินกว่านี้แล้วนะคะ อันนี้มะเขือเทศนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มะเขือเทศแล้วก็มะม่วง อันนี้เป็นแคนตาลูปนะคะ มันจะล้นไปไหมเนี่ย แล้วก็อันนี้เงาะแทนความหวานค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็คนกันให้เข้ากันนะ จากนั้นกระท้อนที่เราหั่นไว้นะคะ เราใส่ลงไปเลย นี่ก็จะได้เป็นยำเพื่อสุขภาพ ดูเหมือนมันมั่วแต่มันอร่อยเดี๋ยวชิมแล้วเพื่อนๆจะติดใจแล้วก็จะบอกว่าโอ้โห Amazing จังคุณเนะ แล้วเครื่องปรุงที่จะใช้เป็นหลักๆเลยคือ ถ้าไม่เกลือชมพูก็เกลือดำ ถ้าใครมีเกลือดำก็ดำ ถ้าไม่มีก็ดอกเกลือนะคะ นี่ได้ใส่เกลือดำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆ ก็วิธีใส่ก็โรยๆให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะ ใส่เกลือดำ ถ้าใครไม่มีดำก็เกลืออย่างอื่นนะ แล้วก็ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้นี่คือผงรสหอมร้อนนะคะ ใส่ผงรสหอมร้อนลงไปด้วยนะคะ เล็กน้อย เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ ทำเป็นยำแห้งๆ คือเนไม่ใส่น้ำตาลเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันมีน้ำตาลอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ยิ่งถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเรื้อรัง NCD เนี่ย เรายิ่งควรจะงดการกินน้ำตาลไปเลย จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดี หลักการของการหยุดพิษคือ งดสิ่งที่ปรุงที่เกินมาจากธรรมชาติเดิมอะค่ะ จริงๆแล้วในฟักทองเนี่ยเขาก็มีน้ำตาลอยู่แล้ว ทุกส่วนมีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปแค่นี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เวลาที่เรากินเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีรสชาติเลย ข้อเท็จจริงแล้วมันมีรสชาติอยู่ในธรรมชาติเดิมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วถ้าเราไปใส่น้ำจิ้มหรือว่าน้ำปรุงอย่างเงี้ย ในน้ำปรุงมันจะมีน้ำตาลเนาะ แล้วเราก็จะกินน้ำตาลเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าข้อเท็จจริงแล้วทุกสิ่งที่เนจิ้มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ เมลอนนี่ก็มีน้ำตาลนะ เพื่อนๆ มันกำลังกลมกล่อมเลยค่ะ เพราะว่า มันได้ความเค็มเนาะ ได้ความนัวจากสมุนไพรนะ แล้วก็ ไอตัวไอเนี่ย ขิงอะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ พูดจริงๆนะคะ ต้องไปลองทดลองดูเนาะ ขิงเนี่ยมันช่วยชูรส มันทำให้หอมขึ้น แล้ว อย่างที่บอกไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะคะ อันนี้เรากินเพื่อระดับเซลล์ เรากินตามหลักการคือหยุดพิษ ระบายพิษเนาะ เดี๋ยวเราจะหายโรค การหยุดพิษเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปปรุงน้ำจิ้มหวานๆ เราก็ต้องกินน้ำตาลจากน้ำจิ้มนะ แต่อันนี้คือมีความหวานครบครัน 3 รสอยู่ในตัวเอง รวมถึงมี เครื่องเทศสมุนไพรในการต้านการอักเสบด้วยสำหรับใครนะที่คิดเมนูที่แบบดูแลระดับเซลล์ไม่ออกนะคะ มีแนวทางเป็นหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ ในขายเพียงเล่มละ 340 บาทเท่านั้นเอง สนใจก็สอบถามมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนนะ มีสุขภาพดีระดับเซลล์นะคะ แล้วก็หมั่นกินอาหารที่กระตุ้นภูมิต้านทาน กระตุ้นความแข็งแรงของเซลล์เนาะ ลดการอักเสบด้วยการงดปรุงนะคะ กินแบบไม่ปรุงแต่ว่าเรา มิกกันด้วยการมีชั้นเชิงที่ถูกต้องในหลักการของการกินอาหารเพื่อต้านแก่ต้านการอักเสบนะคะ คลิปนี้ได้ลาไปก่อน บ๊ายบาย กระท้อนจะแบบฝาดๆค่ะ ขิงเนี่ยเขาจะตบให้รสแบบหอมสดชื่นขึ้นนะ ส่วนเงาะหวานเนาะ เราก็ต้องแก้ด้วยขิงนี่แหละ ต้านการอักเสบ กินเงาะเยอะๆก็น้ำตาลขึ้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติ วันนี้ไม่ต้องปั่นน้ำผักแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าอันเนี้ยมันได้ ตัวเอนไซม์ไปเพิ่มจุลินทรีย์ตัวที่ดีนะ มันไปกระตุ้น จุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายของเรานะคะ พวกนี้แล้วมันไม่อักเสบด้วย เพราะว่าน้ำตาลมันไม่ได้เป็นแบบเคมีเนาะ มันเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติที่ร่างกายสามารถบริหารจัดการได้นะคะ ฝึกกินแบบนี้นะเพื่อนๆ ร่างกายจะได้ดีระดับเซลล์นะคะ